สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวในวันนี้ผมจะพาไปเอาของตกแต่งห้องทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนะครับ ซึ่งของตกแต่งห้องเนี่ยมันก็คือห้องของเราที่รถไฟนะครับ นี่นะครับ ห้องนี้เนาะ ซึ่งเราสามารถตกแต่งห้องของเราได้ใช่ไหม ซึ่งวิธีการที่เราจะได้เนี่ย เราจะต้องทำการเก็บแมลงในแต่ละแมปให้ครบนะครับ ซึ่งแต่ละแมปเนี่ยก็จะมีแมลงไม่เหมือนกันเนาะ อย่างแมปนี้ก็จะมีทั้งหมด สิบ ตัว หรือแมปนี้ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะครับ ใช่ไหม ยี่สิบ ตัว นี่ ยี่สิบ ตัว หลังจากที่เพื่อนๆเก็บแมลงครบแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องทำ Achievement ความลับของเสียงแมลงด้วยนะครับ ถึงจะรับได้ ซึ่งผมทำไว้หมดแล้วแหละ ก็ไปย้อนดูได้นะ อันนี้ขายตรงนะครับ <laughs> โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปรับผลแห่งกาลเวลากันก่อนนะ ซึ่งผลแห่งกาลเวลาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะผลไม้รูปทรงแอปเปิลเนาะ หรือคือแอปเปิลสีทองนั่นแหละ เอาง่ายๆ ซึ่งเราจะได้รับหลังจากที่เราทำสำเร็จปริศนาคำทำนายจากแมลงของหุ่นตัดเสื้อนะครับ หรือคือเราจะต้องทำ quest จับแมลงแล้วก็ Achievement ความลับของเสียงแมลงทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดเราทำแล้วเราก็จะได้รับแอปเปิลมาเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด สิบแปด ลูก ซึ่งหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปเอาอันที่เหลือครับ โดยให้เรา warp มาที่ map เอ่อ นี่ครับผม หน้าอันเป็นนิรันดร์นะ แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมตรงจุดนี้นะ ให้เพื่อนๆ warp มานะครับ นี่กด warp มาได้เลย อุ๊ย โห ตกใจ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าตั้งแต่เกม ตั้งแต่ผมเล่นเนื้อเรื่อง สามจุดศูนย์ เอ้ย ตั้งแต่ผมเล่นเนื้อเรื่อง สามจุดเจ็ด จบเนี่ย จนถึงตอนเนี้ย วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย <laughs> ผมเพิ่งจะได้เข้ามาในแมปนี้นะ นี่ครั้งแรกเลยนะ คือเข้ามาตกใจมากอะไรเนี่ย โห ตกใจ ที่ first impression ของผมจริงนะเนี่ย ผมไม่รู้เลยนะเนี่ย โอ้โห แล้วเนี่ย แล้ว แล้วมันก็ตอกย้ำให้ผมซึมอีกรอบหนึ่งอะ ดูดิ ผมจะพา ผมจะมาสอนพวกคุณไปเอาของตกแต่งบ้านน่ะ แต่แบบดูสิ่งที่ผมได้ดิ ผมได้ความซึมกลับมา โอ้ ดู โอ้ย เย้ย กูจะร้องไห้ว่ะ <laughs> โห ดู ดูมันทำ ดูมันทำสิ อย่าลืมกลับไปหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นในความทรงจำหลายไปเยี่ยมฉันบ้างนะอืม โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยจะมาสอน เขาเอาของตกแต่งบ้าน <laughs> แต่ได้ความซึมกลับมา โอ้แล้วดูฉากโอ้โห ก็ดูมันทำดิคุณดูมันทำกับผมสิดู ดูมันทำกับผม โอเคครับผมนี่ให้เรามาคุยกับหุ่นตัดเสื้อนะครับนี่นะหุ่นตัดเสื้อตัวนี้เลย ก็คือเราวาร์ปมาตรงนี้เนาะของแมปนี้เราก็จะเจอนะครับเพราะมันอยู่ใกล้เรามาก โอเคครับผมกดคุยนะ โอเคนี่ครับผม แลกเปลี่ยนผลแห่งกาลเวลานะ นี่ครับก็คือมันจะมีให้เราเลือกเนาะเราเลือกข้อแรกก่อน เห็นปะ คือช้อยมันก็จะมีแบ่งแต่ละเมืองเนาะ ปุ๊บ อ่าหนึ่งผลแล้วเราก็คุยต่อครับ เห็นไหมมันจะลดไปเรื่อยคือเราจะต้องเก็บแมลงให้ครบนะครับซึ่งผมทำไว้ครบแล้วแหละ ทั้งหมดเลยนะก็ไปย้อนดูได้ครับ เอออันนี้ครบแล้วหรือยังเนี่ยเราผมเก็บครบหรือยังวะอ่ะเก็บครบแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ผลแห่งกาลเวลานะนี่ครับผมสิบแปดผลพอดีเลยตามที่ผมบอกเลยเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาใช้งาน Apple กันนะครับเอาเป็นว่าผมขอเรียกผลแห่งกาลเวลาว่า Apple แล้วกันเนาะมันจะได้เรียกง่ายๆนะครับ ซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆทำการแลกมาแล้วเนี่ยมันจะต้องมีทั้งหมดสิบแปดลูกนะ สิบแปดลูกนะครับหากใครแลกมาแล้วไม่ครบสิบแปดลูกเนี่ย แนะนำว่าให้ไปเช็คดูนะครับว่าทำ Achievement ความลับของเสียงแมลงครบหรือยังหรือเก็บแมลงครบหรือยังนะครับ ก็อย่าลืมไปทำให้เรียบร้อยนะเราจะได้มาแลกกันทีเดียวนะครับไม่ต้องเสียเวลาวนไปวนมาเนาะ โอเคโดยอย่างแรกนะครับ ผมจะพาไปเอาของตกแต่งบ้านของ เอ็น พี ซี กันก่อนนะซึ่งมันจะแบ่งเป็น เอ็น พี ซี หกตัวมั้งแล้วก็เป็น ตัวละครที่เราเล่นได้อะเออพวก Mydei Phainon อะไรเงี้ยทั้งหมดสิบสี่ตัวนะครับ ถ้าผมจำถูกนะ โอเคนะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยเนาะเพราะมันเริ่มเสียเวลาเยอะแล้วผมเริ่มผมเริ่มจะลำเยอะแล้วโอเค โดยอย่างแรกนะครับผมคนแรกที่เราจะแลกเลยนะก็คือนี่คุณหุ่นตัดเสื้อนั่นเองนะ คนที่พาเราไปเก็บแมลงมาตลอดนะครับเราจะเอาของตกแต่งจากเขาก่อนเลย กดพูดคุยครับผม สังเกตไหมครับผมมันจะมีตัวเลือกเป็นรูปกล่องของขวัญเนาะอันนี้แหละครับผม มีอะไรอยากให้ฉันจดจำไว้ไหม ทำไมอ่านแล้วซึมจังวะ <laughs> อ่านแล้วซึมอ่ะ อ่า กดรับอะครับ เห็นไหมครับ เราจะต้องใช้ Apple ในการแลกเนาะ อ่า ซึ่งของ เอ็น พี ซี เนี่ย ของ เอ็น พี ซี พวกเนี้ยจะมีทั้งหมดหกตัวเนาะ โอเค ตัวคนแรกเลยนะครับ นี่คุณหุ่นตัดเสื้อ ปุ๊บ อ่า เห็นไหม แล้วก็จะได้มานะครับ ซึ่งมันจะเป็นของตกแต่งบ้านนะครับ ของตัวละครเราเนาะ นำแล้วหนึ่งชิ้น ต่อไปคนที่สองนะครับ ไม่สิ เอ็น พี ซี ตัวที่สองนะ ก็จะเป็นสองตัวละครนี้ ก็คือพวกเมมเนาะ กดพูดคุยได้เลยครับ เนี่ยพวกพูด นี่ครับผม เราสามารถ <laughs> ผมไม่อยากอ่านแล้วว่าอ่านแล้วผมซึมๆว่ะ เอาเป็นว่าเราแลกมาครับผม ของตกแต่งบ้านนะ ชิ้นที่สอง อ่า แล้วก็ได้หมวกมา โอเคครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพวกอุ๋งอุ๋งเนาะ นี่พวกอุ๋งอุ๋งพวกนี้นะครับ เราสามารถแลกได้นะ เอ้ย เดี๋ยวมันไม่จมน้ำกันแล้วนะ <laughs> แลกมาครับผม แลกมานะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วทั้งหมดสามชิ้นนะ ต่อไปชิ้นที่สี่ก็จะเป็นของพวกไคเมล่านะครับ ซึ่งเห็นไหมครับผม นี่ของตัวละครนี้นะ ไคเมล่า แล้วทำไมน้องอยู่ตัวเดียวเนี่ย ครับ กดคุยได้เลย เราก็จะได้ของตกแต่งของน้องมานะครับ ปุ๊บ ขอแลกหน่อย <laughs> ตุ๊กตาไคเมล่าไหม น่ารักว่ะ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปสองชิ้น ชิ้นที่ห้ากับชิ้นที่หกเนาะ ก็จะอยู่ในแถวๆนี้นะ ก็ให้วาร์ปมาตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเดินมาก็ได้นะครับ เสพบรรยากาศเนาะ แต่วาร์ปดีกว่า <laughs> โอเค หลังจากที่เราวาร์ปมาแล้ว เห็นน้ำพุด้านหน้าไหม ให้เราไปคุยกับน้ำพุนะครับ คือเราคุยกับน้ำพุได้อะ คิดดูดิ แต่ความจริงมันไม่ใช่เนาะ ส่งแอปเปิลให้ปุ๊บ อ่า ก็ว่าไงดีอะ มันม่วงเหรอ เหมือนเราจะได้ของตกแต่งจากตัวละครพวกนี้เนาะ คือเห็นแล้วก็คิดถึงอะ เห็นแล้วผมก็คิดถึงนะ คือเราก็อยู่กับแพทนี้มาต้องหนึ่งปีเนาะ แล้วเราก็ได้มาแล้วครับผม เศษผนึกความทรงจำ โอ้โห แล้วมันให้เศษผนึกความทรงจำ เป็นไง โอ้ย ซึมเข้าไป ต่อไปตัวที่หกนะครับ เราจะได้จากอสูรธรณีนะ ซึ่งอสูรธรณีก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม เป็นไงธรณีจิ๋ว สัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับ ในอีเวนต์เนาะ ก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับ หลังจากวาร์ปมาก็เดินมาทางนี้เนาะ นี่ ว่าไงลูก พอมาแล้ว โอเคครับผม เราได้ของ เอ็น พี ซี ครบแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปรับของเหล่าตัวละครที่เราเล่นได้เนาะ พวก ไมเด้ ไพนอล อะไรพวกนี้นะครับ โอเค ก็คืออีกประมาณ สิบสี่ ชิ้นมั้ง โอเคครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะวาร์ปมาที่ตรงจุดนี้ก่อนนะครับผม นี่นะ ก็คือที่แรกที่เราวาร์ปมาแหละ โอเค อันนี้จะเป็น เราจะไปรับของตกแต่งที่ไม่ใช่ของ เอ็น พี ซี แล้วเนาะ ถ้าเราเดินไปคุยกับน้องข้าวก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลยน้องอยู่ตรงนี้ ซึ่งไอ้บทพูดตรงเนี้ยเพื่อนๆจะ skip หรืออ่านก็ได้นะครับ <laughs> ผมว่าผม skip ดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะซึมมากกว่านี้นะ คุยกับน้องข้าวก่อนครับ
ですから。
นี่ แล้วก็แลก อุ้ยน้องให้อะไรมาเนี่ย ข้อความเหรอ
ですから。
โอเค ไม่มีละ ไปครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปคุยกับทาวาล็อกเนาะ ใช่ไหม ไม่ชื่อ ไม่ชื่อนี้ปะวะ เอ้ย เข้าไปใกล้ๆนะครับ นี่คุยกับทาวาล็อกนะ นี่ทาวาล็อกก็จะให้ไข่อสูรธรณีเพิ่มอีกใบหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นชิ้นที่แปดแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะ จะเป็นของ Phainon กับ My Day นะครับ ก็จะอยู่ที่บริเวณนี้นะ ให้เพื่อนๆวาร์ปมาตรงจุดนี้นะครับ โอเค หลังจากที่วาร์ปมาแล้ว นี่มันก็จะมี คู่นี้เขาก็แบบ ไอ้เนี่ยจริงๆอะเนาะ เออ มันก็น่ารักดี จริงๆมันก็น่ารักดี
永遠のいちページを。
<laughs> มันก็น่ารักดีนะครับ สำหรับคู่นี้นะ โอเค พูดคุย เอา ทักทายกัน โอเคครับผม เราสคริปต์นะ แล้วเราก็คุยกับตัวละครพวกนี้ได้เลยครับ
いい場所だな。よくやる。
รับของไมเด้มา ก็จะเป็นชิ้นที่เก้า แล้วของภายนอกมา อ๋อ มันให้จดหมายกับ นี่ดาบตกแต่งนะ ก็จะเป็นชิ้นที่สิบนะครับ ผมรู้สึกว่าซาริด้าน่าจะอยู่ อ่ะนี่ไง แล้วก็จะมีซาริด้ากับไฮยาซินด้วยนะครับ สำหรับตรงนี้นะ
誰も悩みがなさそうですね。
โอเคครับ ของไฮยาซินก็จะเป็นชิ้นที่สิบเอ็ด แล้วก็ของซาริด้านะครับ
あの燃える星雲。
โอเคครับ ก็จะเป็นชิ้นที่สิบสองเนาะ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆวาร์ปมาตรงจุดนี้นะ คือจริงๆจะมาตรงจุดนี้ก่อนก็ได้มั้ง เหมือนผมพาวนไปวนมาเลยวะ โอเคครับผม หลังจากที่เราวาร์ปมาแล้ว เราก็จะมีอานาซาอยู่ทางขวา แล้วก็พวก <laughs> คุณแม่ อาร์ เค อาร์ กับลูกสาวไซเฟอร์นะ โอเค เราคุยกับอารักซาก่อนแล้วกันครับ
家族と再会できたのは。
โอเคครับผม นี่ก็จะเป็นชิ้นที่เท่าไหร่ สิบสามนะครับ อ่า ชิ้นที่สิบสาม ต่อไปก็คุยกับพวกนี้ คลิปไปนะ แล้วก็คุยครับผม อาร์ เค อาร์ก่อน
オンパロス。
อ่า ชิ้นที่สิบสี่ แล้วก็ชิ้นที่สิบห้า
ここの太陽はさすがに消えたりしないよ。
แล้วก็ชิ้นที่สิบหกนะครับ
オンパロス、また明日。
ใช่ป่าวะ ผมนับถูกป่าวะ เออ เนี่ยชิ้นที่สิบหก แล้ว เอ้ย เดี๋ยวไปผิดทาง แล้วของทิปปี้ ทิปปี้อยู่ด้านหลังเรา ผมลืม ผมลืม นี่ทิปปี้นะครับผม
オンパロス、また明日。
โอ้โห มาตาชิตะ โอ้โห กูซึมอีกแล้ว เอ้ย โอเคครับผม ชิ้นที่สิบเจ็ดนะครับ ครับผม สิบเจ็ด ชิ้นนะ ณ ตอนนี้นะ เดี๋ยวต่อไปนะครับ นะครับ สำหรับชิ้นของไซรีนเนาะ คือน้องอ่ะเขาจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนที่เราวาร์ปมายัง map เอลิเซียนะ หลังจากที่เราเล่น เนื้อเรื่อง สามจุดเจ็ด จบอะครับ หากเราวาร์ปมาที่ map เอลิเซียเนี่ย มันก็จะได้ของตกแต่งนะครับ ตรงบริเวณนี้เลย ก็วาร์ปมาตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็เดินมาจะเจอน้องยืนอยู่นะครับ แต่ว่า ผมว่ารับไปแล้ว คือ หลังจากที่ผมเล่นเนื้อเรื่อง สามจุดเจ็ด จบอะ แล้วก็ปิดไลฟ์สดไปเนาะ ผมก็วาร์ปมาที่ map นี้เว้ย แล้วก็มาเจอน้องแกพอดีก็เลยเดินเข้าไป สรุป น้องแกให้ริบบิ้นมานะครับ โอเคเนาะ ใครที่ยังไม่ได้รับก็ให้วาร์ปมาที่ map เอลิเซียนะครับ วาร์ปมาที่ map เอลิเซียเนาะ วาร์ปมาตรงนี้แล้วก็เดินมาจะเจอน้องนะครับ แล้วก็เข้าไปคุยได้เลยนะ
記憶は決して忘れ
ซึ่งมันจะเป็นบทพูดที่ค่อนข้างจะ ซึมมากเลยนะ ผมแนะนำว่า ไม่ skip ก็ได้นะ คือลองอ่านๆดูก็ได้นะครับ ก็ซึมๆดี ก็จะได้รู้เรื่องราวของเอลิเซียมากขึ้นนะครับ คือน้อง คือชื่อจริงมันชื่อเอลิเซียมั้ง เอลี่หรืออะไรสักอย่างอะ แต่ว่าเราเรียกว่าไซรีนแล้วกันนะ บางทีผมก็หลุดๆอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปให้เพื่อนๆวาร์ปไปที่ รถไฟของเรานะ แอคเพเรียนนะครับ ให้วาร์ปมาตรงนี้ วาร์ปมาตรงนี้นะครับ ห้องพักผู้โดยสารนะ วาร์ปมาเลย คือหลังจากไซรีนเมื่อกี้เพื่อนๆจะได้รับของตกแต่งนะ ซึ่ง ก็จะเป็นชิ้นที่สิบแปดแล้วนะ อันนี้คือชิ้นที่สิบแปดแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาคุยกับนี่นะ สมุดเล่มนี้ นี่นะครับหลังจากวาร์ปมาก็เดินมานิดหน่อยนะ กดคุยครับผม อืมก็เป็นการคุยกันเล็กน้อยเนาะ ปุ๊บ skip ได้เลยนะ อ่า มันก็จะให้ของตกแต่งมาสองอย่างนะครับ เห็นไหม สองชิ้นเลย ก็จะเป็นทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นครบนะครับผม ซึ่งเราจะเหลือแอปเปิลอยู่หนึ่งลูกนะ เห็นไหม เราจะต้องเหลือแอปเปิลหนึ่งลูกนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเขาเหลือไว้ให้ เขาคือเขาตั้งใจเหลือไว้ให้หรือว่า มันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า แต่จากที่ทำมาทั้งหมดคือไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ได้ครบทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นเนาะ โอเค คือเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะครับสำหรับของตกแต่งนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนิดหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เออ นี่ไปห้องเรา ว่าแต่เราตกแต่งห้องยังไงวะ นี่เหรอ อ่า มันก็จะมีตุ๊กตาทิปปี้ นี่ไคเวล่า อะไรพวกนี้เนาะ นี่อันนี้คือของเอลิเซียนะครับ <laughs> ของไซรีนนะ เวลาเราไปคุยกับน้องอ่ะ น้องจะให้ริบบิ้นอันนี้มา นี่นะครับ ไหนโซฟา ของตกแต่ง ไหนดาบภายนอก นี่นี่ดาบ โอ้โห ดาบภายนอกอันนิดนึง โอ้โห นี่นะครับผมก็จะได้เป็นของตกแต่งพวกนี้เนาะ อุ๊ย อันนี้บั๊ก <laughs> อันนี้บั๊กนะ อันนี้น่าจะบั๊ก โอเคครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับของตกแต่งบ้านทั้ง ยี่สิบ ชิ้น ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดไปก็นี่ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างจะพูดมากนะสำหรับคลิปนี้นะครับ